เอาใหญ่งัวหน่อย เออ งัวติดไอ้โรคไหม เป็นไหม
ติดอยู่ครับ
งัวเป็นตุ่มไหม
ครับตัวเศร้าหรอ
เอายาอะไรทา
เอายา เอายาแดครับ
ทาหายเลยเหรอ
ผมว่านะครับกับ มันก็เป็นน้ำตัวความครับบางอันกับทุ่มท่านหลายครับบางตัว
โอ้
เป็นมือตัวอยู่ขวากแต่ว่าเศร้าหรอ
วัวน้อยตะเสียนยายเสียน เต็มตัว <laughs> วัวน้อย
ตัวมากว่าหน่อยมันตายครับเป็น
เออ เห็นจะนอนแองแมงอยู่
หมอมาฉีดยา
ไปทหารไปทหารเดือนไหน เลื่อน
ไปถึกจี้ครับ
พฤศจิ
ครับ ล้นอยู่หรอก สองสามเหรียญสี่เหรียญ
โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆอ๋อ ใส่ปุ๋ยรองพื้นครับ ปุ๋ยเอ มี มีอะไรก็หมักไว้นะ ปุ๋ยขี้วงขี้วัว เศษ สากซากพืชซากสัตว์แล้วก็หมักไว้เลยครับ ถุงนี้มันมีพลาสติก มันก็เลยไม่ค่อยแห้ง เป็นพลาสติกมันซีลอากาศเข้าอยู่ แต่ถุงนี้ไปใส่กระสอบปุ๋ยเฉยมันแห้งหมดแล้ว เป็นผงหมดแล้ว เนี่ยครับ เป็นผง เป็นผง เป็นดำๆ แห้งหมดแล้ว รองพื้นครับ ปลูกอ้อยแปลงสาม อู้ บ่ายสอง อากาศ สุดๆไปเลย ไม่ต้องห่วงครับ ไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็อี้ไปก่อน มีอะไรก็หมักไว้ครับเอารองพื้น มีอะไรอยู่ใกล้ตัวก็หมักหมักไป ลากสายยางมาแล้วฮะเดี๋ยวเตรียม สูบน้ำใส่ร่องแล้วก็เดี๋ยวเตรียมปลูก ส่วนที่เป็นต้นกล้าก็มีส่วนที่เป็นท่อนพันธุ์ที่หมักไว้ก็มีครับ ก็จะปลูก ตามที่ปลูกได้นะ ส่วนที่เป็นต้นกล้าก็ ขุดหลุมเอาต้นกล้าไปตั้งก็ดินกลบ ส่วน ไอ้ที่เป็นเอ่อ ไอ้ที่เป็นไอ้ ท่อนพันธุ์นะครับยังไม่เป็นต้นกล้าก็เดี๋ยวสูบน้ำใส่แล้วก็เอาต้นกล้าแปะเอ้ยเอาท่อนพันธุ์แปะ แปะที่ผิวดิน ดินเกลี่ยๆนิดนึงพอดีรากมันออกแล้วก็ดินเกลี่ยๆแปะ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 กับขี้ดินขี้โคลนในร่องก็ มันก็ติดแล้วนะครับ เน้นสะดวก เน้นสะดวกเน้น เอาที่เราสะดวกแหละ เพราะว่า ถ้าไปเพาะก็ต้องขุดมาก็จะเสียเวลาก็ ไอ้ที่มีเพาะเป็นต้นกล้าก็ส่วนหนึ่งไอ้ที่ที่เป็น เป็นท่อนพันธุ์ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ท่อนพันธุ์จะเป็นส่วนใหญ่เลยก็เมื่อเช้าก็ปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าอ่ามูลาโต้นะครับ ปลูกไปสามแถวก็จะเป็น แปลงนี้นะผมผมเดี๋ยวถ้าตัดออกเสร็จผมก็จะ ปลูก ปลูก อ้อยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ระหว่างแปลงนี้กับแปลงนี้ก็คือจะมีช่องพื้นที่ว่างนะครับเป็น ตรงนี้จะเป็นนี่นะ เป็นหญ้ามูลาโต้นะครับ ผมว่าจะปลูกสักสี่ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ให้มันเป็นให้แปลงมันมีระยะห่างกันเต็มที่ก็สัก หกเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรไม่ให้มันใกล้กัน เจ็ดแปดเมตรก็ได้ได้ก็ดีแล้วก็ในระหว่างแปลงเนี่ยผมก็จะปลูกสัก ห้าร่องห้าร่องติดกันแล้วก็เว้นหนึ่งร่อง เพื่อให้มันมี ให้ลมมันโปร่งให้มันมีช่องของ พื้นที่ให้มันโปร่งโล่งนะครับ ไม่ให้มันเป็นติดกันพืชเหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือระยะห่างร่องหนึ่งเมตรแล้วก็ปลูกเป็นเต็มแปลงเปี้ยเลย เพราะฉะนั้นแมลงเวลาแมลงมันลงมามันโหเป็นเป็นที่อยู่อาศัย ที่ดีมากๆของแมลงนะครับแล้วก็เราก็จัดการยากด้วย ยังไม่ได้ไปหาเอาหน่อยตะไคร้หอมมาเลย มันจะปลูกตะไคร้หอมสลับกับหญ้า ตรงไหนที่ว่าเราเว้นช่องไว้นะ ผมก็จะปลูกหญ้าด้วยพอดี มีน้ำลดใช่ไหมพ่อตาก็ไม่ต้องไปเกี่ยวไกลแล้วก็ตัดหญ้าในในแปลงอ้อยนี้ไปเลย นะครับ หญ้าก็จะเอาหญ้าที่มันไม่สูงมากอย่างเช่นหญ้ามูเรโต้เนี่ยมันไม่ค่อยสูงใช่ไหมล่ะ อ้อยเรามันสูงกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่แย่ง แย่งแดดกัน <laughs> มันไม่แข่งกันสูงแต่จะเป็นเอาพวกหญ้าเนเปีย หญ้า อ่าอะไรนะ หญ้าจักรพรรดินะนะเนเปียจักรพรรดิแล้วก็หญ้า ซูเปอร์ลิฟท้ายเขื่อนอะไรพวกเนี้ยนะ ตอนนี้มีล่าสุดมีซูเปอร์ลิฟท้ายเขื่อนเป็นเป็นหญ้าที่ต้นโต โตเร็วแล้วก็ต้นอวบกรอบ นะครับ ไม่แข็งเหมือนเนเปียปากช่องนะแต่จะเป็น เอ่อ เป็นหญ้าคล้ายๆคล้ายๆหญ้าหวานจักรพรรดินั่นแหละแต่ว่ามันจะมันจะกรอบมันจะนิ่มอ่ามันจะลำไม่แข็ง ว่าจะลองซื้อมา ปลูกทำพันธุ์ไว้อยู่นะครับ มันได้ปริมาณเยอะดีนะเพราะว่าต้นใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพักผ่อนก่อนสักแป๊บ เดี๋ยวทำงานต่อ ปุ๋ยยังมีเยอะฮะปุ๋ยยังอยู่ที่เถียงเยอะเลยอีกหลายกระสอบเลยอันนี้ก็เอามาใส่ได้สองร่องละ จะปลูกนี่นะอ่ะ ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวบอกผมจะปลูกห้าร่องนะครับห้าร่องแล้วก็เว้นไปหนึ่งร่องเพราะนั้นมันก็จะมีพื้นที่ ห่างกันประมาณสองเมตร นะ ให้มันโปร่ง ร่องนี้ผมไม่ปลูกนะครับร่องนี้ผมปล่อยไว้ นี่ปล่อยไว้นี่ผมปลูกร่องนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าแล้วก็เว้นตรงนี้เว้นมันก็จะประมาณสองเมตร ตรงนี้สองเมตรเป็นเป็นไว้ทางเดินปลูกหญ้าปลูก อ่า ตะไคร้หอมนะครับไล่แมลงไม่ให้มันไม่ไม่ให้แมลงมารบกวนเพราะนั้นมันแปลงเราก็จะโล่งส่วนส่วนตรงกลางแปลงผมก็จะ ตรงกลางแปลงผมก็จะเว้นอีกผมก็จะไม่ไม่ปลูกยาวตลอดนะผมก็จะเว้นพื้นที่ตรงกลางให้มันมี มันมีที่โล่งตรงกลางแปลง เป็นแบบว่าเอ่อ ให้มันโปร่งนะครับ นี่ผมเอา ไอ้มันทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว เห็นนะ นี่ฮะ กิ่งมัน ปุ๊ก ปุ๊กตรงนี้เพราะนั้น ตรงระหว่างกลางแปลงตรงนี้นะนี่ เนี่ย นี่ฟืบไปนี่ มันจะเป็นที่โล่งนะครับมันจะมันจะเป็นล็อกโล่งไว้ประมาณ